อุ้ย ผู้ใดขี่ให้ ขี่รถเด้อออโต้ขี่รถเด้อขี่รถเด้อให้เด้อ อุ้ย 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 อุ้ย
เซ็ตโตเซ็ตหยังเรียบร้อยแล้วเด้ออันนี้
แม่น
แต่อุณหภูมิก็ยังขึ้นสูงแต่ว่าตอนนี้นี่ก็ อันที่ว่าก็ เริ่มดีแล้วเด้
สูงละ
ซ้ำแขนนี่ หน้าผากอะแต่ว่าหน้ายังร้อนอยู่
อืม
แต่ว่าโต้เป็นคนคนเนื้อร้อนแน่อยู่แล้ว ปกติบ่เป็นหยังโตก็ร้อนอยู่แล้ว
แม่นออโต้จะได้เนื้อคืออู้นะ อู้คือกันอู้บ่เป็นหยังแต่ว่าผิวอู้จะฮ้อน
บ่เจ้า
กระต่ายอยู่ดิ เนาะ มันสิอยากรับบ่จับนมบ่ได้เอามาแม่นบ่ เขาบอกจับนมมา
เอามา เอามา นี่
เออเอาวางไว้ อื
ไปก็เนาะแล้วจึงว่าเนาะ
ม อืม
อ้าโถ่น้ำตาว่ะ
อืม น้ำตาแห่งความเสียใจ เพิ่นบอกว่าเออมื้อหน้าพาออโต้ขี่รถละถ่ายคลิปเมืองOulongxanให้เบิ่งแด่ว่าซั่น เขาบ่ได้เข้าตัวเมืองเนาะมีแต่ถ่ายอยู่อะ
เป็นตาแกงเบ็ดปลาคอได้บ่นี่
แก่งก็น่าจะได้ติ หนองธรรมชาติ
ทางเหือบ่
อืม ไป ไปท่าเรือเราออโต้เนาะ อืม โอ้โหป้าลูกค้า เออ อันนี้เป็นเส้นทางไปท่าเรือเลยนี่ ตัวยังเป็นอย่างคิดเดี๋ยวบอกมาท่าเรือจะวันส่วนเข้าไปในเมืองเราบุเข้าไป
เป็นได
กี้ก็ส่วน จะไปในเมือง
ในเมืองแท้ซะบ่
อืม
เจ้าคือบอกข้อยไปทางเหือเมื่อกี้
สบ
เออ
จะว่าไปท่าเรือบอกมา ตุ้ยหนองนี่นะตุ้ย
ตาย ว่าข้อยถามว่าไปไสจะว่าไปทางเหือ
ตุ้ย หนองเนี่ยจะเอามาซ้อนควกสิได้บ่เป็นแต่ได้เลยเนาะ
ได้อยู่แต่เขาห้าม
เป็นว่ะ
เห็นว่าเขาล้อมหัวปะนั้น
บางเทื่อเขาบ่อยากให้งัวลงไปเด้
งัวลงไปเห็นเขา เขียนป้ายติดปะนั้น
เอ้โรงเรียนสมัยอู้เรียนทุกคนเรียนอยู่นี่สามปี
เดี๋ยวบนนี้นี่น้ำออกมาหลายนี่น้ำมีเด้นี่บนนี้
ปสาม อืม
น้ำบักไอ้ไส้บนนี้
สมัยอู้เรียนอยู่ปสามปสี่ปห้า
มันนมกินไหมโอ้
อยากนอนนะครับละ
นมมันกินได้แล้วก็
น่าจะยาเริ่มออกฤทธิ์ค่อยว่า
น่าให้หลายส่วนขี่รถล้อเนาะ
อืม ลึงเด้อ
ก็ยาอันนี้มันหลับอันนี้มันอยู่ โตสบาย ถ้าเราเป็นไข้นี่นะคันเราอยู่อยู่แล้วให้ คันขี่รถนี่ก็ยาบ่ให้ขี่
อืม
คือข้อยแต่กี้อยากเป็นไข้
เป็นหยัง
เป็นไข้ได้ได้กินแลคตาซอย
โอ้ย
แท้
ข้อยบ่อยากเป็นข้อยเป็นแล้วเมื่อย
แต่กี้คันป่วยแล้วแม่นแม่สิซื้อแลคตาซอยซื้อนั่นซื้อนี่ให้กิน ได้กินหมักไหม้ได้กินหยังโอ้บ่คัก
ได้กินมีไวๆคือไอ้ซันนี่ว่าหั่นวะ
เออ สิดีสิเศษเด้บ่ป่วยบ่ได้กินเด้
อืม
เมื่อวานนี่รุ่นว่าน่ะน้ำขึ้นว่าซั่น นมมันกินเนี่ยมันก็หลับซิแล้ววะ
เดี๋ยวก็หลับเองล่ะ บ่อาบน้ำมื้อเนาะมื้อนี้เช็ดตัวเนาะ ส่ำกับเช็ดตัวเนาะมื้อนี้เนาะถูไปถูมาอยู่เนาะ อ้อทุกคนทางหน้าพู้น เป็นสวนยางพาราหมดเดะหั้น ป๊าตุ้ย เบิ่งเป็นสุ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่หั้นแหม
อืม
ไปหาหน่อคักขนาดเลยค่ะ สุดยอดเลยหั้นหน่อ
กันเลยอยากเฮ็ด คันว่าบ่มีหยังเฮ็ดเดี๋ยวกันกลับไปนี่กันสิไปตำข้าวเปียกกิน
บ่มีปลาหมึกปลาหมึกอันน่ะ
บ่จำเป็นข้าวเปียกกับผักก็พอละ แต่ก็ต้องปลาหมึกเนาะ
อืมปลาหมึกกรอบใส่แซ่บ
เอาอันนั้นเอาเส้นแล้วก็เอา
อู้นี่เขาจะว่านแหนี่นี่นี่ นี่
น้ำมันขึ้น
เจ้าบ่รู้ว่านแหวะ
โอ้
คือบ่ซื้อแหมาไว้
ซื้อให้ข้อยไหม
อ้าวปกติเจ้าซื้อเบ็ดอันนี้เจ้าก็ซื้อเองอยู่ล่ะ
อืมอยากให้เจ้าซื้อให้เนาะ
อ้อบ่
ไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งท่าเรือเลยเนาะว่าน้ำขึ้นทางใด แต่ว่าจั่งใดก็ได้มาละ อ้อรับแล้วอ้อ
ไกลอีกหน่อยหนึ่งละ
หนึ่งจอดรถแล้วก็ ไปอีก ให้แล้วก็พาไปเบิ่งนกกระจอกเทศเด้
หรือว่าซื้อเครื่องเสฉวนอยู่นี่เมื่อตำบ่เออเมื่อเมื่อจุ่มบ่
ก็ดีคือกัน
ฮะ
ก็ดีคือกัน จุ่มจุ่มแต่ผักกินแล้วกิน จุ่มผักจุ่มเส้นกันแล้วก็ซอยซี้นใส่ในนี้ก็ได้คือกัน
ซอยซี้นก็มีสิตู้เย็น โอ้ทุกคนวิวธรรมชาติ
อ่าน้ำมันสิเบิดแล้ว
หมู่บ้านน้องอู อยู่เมืองน้องอูทุกคนเนาะเส้นนี้จะไปออกอ่างน้ำงืบบ่ได้นี่ ออกห้าหนึ่งหก บ้านทำดิน
ซื้อหยังไปนั่งกินอยู่ท่าเรือบ่
ซื้อก็ซื้อซื้อค่ะ มีหยัง
กระสือ กลางปลาหลายป่ะ
หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่เลยร้านขายเครื่องอะหลายหลาย
มีปิ้งเอ็นคือสิดีเนาะ
อืมอยู่นี่
จามเอ็น
น่าจะบ่มีดอกหมู่บ้านนี้
มีจามเอ็นคือสิดี
นี่ซีนหมูซีนมือ
ซื้ออยู่นี่วะ
บ่มี
หมูต่างกันเลยเนาะปาดหมูเนาะ ยานจะบ่ให้มีกระดูกแต่บนนี้เฮือนหลังนี้คือสิคักคันใด
เนาะ
ข้างหลังติดน้ำสารเลย งานผู้สาวนี่ดิ
อือฮึ
เห็นว่าจำเอ็น
มีสบะ อ้าวมันคืออันนั้นเนี่ยบ่เห็นอันเดียวเลยค่อย
ฮะ
บ่เห็นหยังเลย
เฮ้ยเอานี่ลงสละบ่
ลงก็บ่เห็นคือเก่า
บ่เตี้ยเนาะ
โอ้
เตี้ยรอ
เขาขายตำเลยอยู่นี่
กินวะ
ตำบักหุ่งมาเคิ่งเลย
กินตำมงคนมงลงเลย
โอ้แซ่บเด้อมีมักทั่วดินมีอันเดอใด
เดี๋ยวเขาพาไปกินปิ้งหมูห้าในไข่สี่แล้วก็แล้ว
โอ้แซ่บได้นั่นก็ได้
ปิ้งเอ็นปิ้งเอ็นเป็นสูตรแล้วก็แซ่บกว่าสูตรหนึ่งบ่ได้แพง
ซื้ออะไร
ปิ้งเอ็นถูกกว่า
ไปซื้อบ่ล่ะค่อยเห็นโอ้ค่อยเห็นเหรอเอาลงอยู่ดิ
ปิ้งเอ็นแล้วนุ่มๆกว่า
เออเออ
โอ้ยเขาตำ อย่างตาย แมวอ่ะ มันตอนโพโพ
งามขนาดเนาะ
อืมทางนี้นี่สีงามเคยมาแรกๆมากางเต็นท์กับอูตอนนั้น เดี๋ยวนี้ผมมีโอกาสได้มาแล้ว
อืม
ยากแล้วตอนนี้นี่ ที่จริงกางเต็นท์นี่ซ้ำนี่พอดีมาเนาะอูเนาะ
แม่
ทางลงกับบ่ดี ตอนนั้นมากางเต็นท์กับอ่ากุ๊กกิ๊กแล้วก็ แล้วก็ไปอีกบิ๊กอะ
บิ๊ก
นี่อุ้ยอูเขาลงไปที่เขาก็ลงคือกัน
อืม
เขาลงไปบ่เฮาก็ได้
ลงไปเบิ่งแม่
บางทีเขา
เขาไป เขาไปของกินกินตี้เลย
บางทีเขาเอาเบียร์ให้กิน เขาก็ลงไปคือกันที่จริงมานั่งเล่นอยู่นี่คักก่อ
แม่มาแคมปิ้งอยู่พี่
เนาะ รถมันก็ฮอดอีก เดี๋ยวเราไปพุ่นมาแล้วเรา อันน่ะซอกบ่อนเอารถลงเนาะ อืม เขาเจ้ามาแคมปิ้งเหรอบ่แม่นนะ
มาหาปลาบ่แคมปิ้งแล้วกำลังซิเมือบ่ เออแคมปิ้งอีหลี
ใช่
นี่
เออเขามานั่งเล่น เออมื้อหน้าชวน ชวนเขาบักตาลบักรุ่นมานั่งเล่นอยู่นี่ก่อน
งามเนาะ สุดยอดเลยเบิ่งวิวทางนี้ไปตัวเรียวเรียว
อืม งามอีหลี มีแต่นี่อยู่เวียงนี่บ่มีบ่อนจอดรถเลย
อืม
พอดีเลย ชวนเขาติ๊กมาลิ้นมื้อหน้า
โดยคันถ้าเป็นดินเฮาเนาะคันถ้าอยู่เวียงนี่เฮาโคตรรวยเลยเนาะ
อืม คันมีอยู่เวียงซะมันนี่ ตัวแฮ่งสิเก็บเงิน
เก็บ เก็บค่าเข้าเนาะ
ทำเลทอง ทำเลทองอีหลี
บ่ต้องเฮ็ดหยังอะนะเฮ็ดห้องน้ำคืออันอยู่สวนอุ้ยถ่าที่เฮาไปอะนะ
มีห้อง มีห้องน้ำ มีบ่อนขายอยู่ครัวกิน สวนอุ้ยถาบ่เดี๋ยวข้อยลืมละ
เอาอยู่เชียงใหม่กับลุงเดียนกับอีฝ้ายเด้ไปอะเด้
อ๋อเออเออเออ คักเนาะบ่ทันเนาะ
อืม
เป็นตาอยากไปอีกเนาะ
แม่น
งามงาม ที่จริงก็
โอ้
ที่จริงคันสิว่านี่บ่นี้นี่งามกว่าสวนอุ้ยถาอีกกว่า
แม่นข้อยก็ว่า
บรรยากาศ
แต่ว่าบ่อนสวนอุ้ยถามันจะมีอันนักท่องเที่ยวเอาช้างลงมาอาบน้ำอะนะแต่ว่าอัน
อ้าวอ้อตื่นละ
แต่ว่าลูกน้อยซะนี่บ่อยากไปว่ะ
<laughs>
อันนี้เขาบ่อยากไปใส่เลยว่ะ
ข้อยก็บ่อยากไปไสเลยคือกัน
ลูกยังน้อยเองแล้ว
ไปเอาอีกผู้หนึ่งให้มันแล้วซะใหญ่ๆพร้อมกันแล้วก็แล้ว
ตายห่า
สิไปไสก็ไปอยากไปอยู่ไสก็อยู่ปานนั้น
คนละย้านย้านมันเป็นผู้ชายอีกนะเว้ยย้านอีหลี
บ่ย้านข้อย เป็นก็เป็น เป็นก็เรื่องของมัน เอานี่ ทางเข้าท่าเรือ ต้องได้ระวังหม้องนี้ เพราะว่าย้านมีรถสิจิ้วมา ย้านเขาย้านเขาเจ้ามาแล้วมาไวบ่เดียวอะนะ
นี่ไงอยู่เขตนี้เวลาเขาเจ้าขับรถนี่เขาเจ้าจะขับไวเด้
เขาเขาค่อยๆมาใครเด้
เพราะว่ามันไม่ค่อยมีรถแล้วเขาจะจิ้วจิ้วจิ้ว
คักเนาะคลิปสองตะโยยกันนะเนาะ
อืม
บรรยากาศดีเลย คือมีหยังอยู่ซื่อๆบ่ได้เฮ็ดหยัง
ป้า ป้าลืมแตงเจี้ยวเนาะลืมแตงเจี้ยวมาแล้วไปกินมะเงียวเอามะเงียวอยู่หน้าเนาะ
อืม ฉันไม่คิดยากฉันย้านเจ็บท้องแต่ก็บ่วันก็คิดยากอยู่เดะล่ะ
นี่ข้างทางนี่ก็มีอันนี่
มักแงวบักหลายๆ
หวานอีหลี
หลายแท้หลายว่า
ไปไปขอเพิ่น
แงว
เพิ่นน่าจะเลิก
ขอเขาก็ให้หั้นแหละบักแงวซื่อสิห่วงอิหยัง
อยู่เวียงจะว่า
ปัญหาสิเอาได้บ่ล่ะ
ตัวคันเป็นต้นอยู่เวียงจะว่าเอาไปขายได้บ่นี่
บ่รู้
ขายได้
แดงเพือกเลยทุกคน
อืม
มันเป็นหมักส้มนะ ต้นหมักแงว
ค่อยน่าค่อยคิดว่าน่าจะเป็นมะเงียวส้มไหมนี่
เขาเจ้าว่าเป็นหมักแงวอันที่แบบว่าหมักแงวหมักแงวเหลืองหมักแงวน้ำผึ้งหั่นเขาเจ้าว่าไม้มันดีก็
แม่นว่ะ
อืม ไม้ต้นหมักแงวน้ำผึ้งมันดี แต่บ่แม่นต้นหมักแงวแดงเด้
อืม
ต้องเป็นหมักแงวน้ำผึ้ง
มะเงียวสีเหลือง
อืม หมักแงวสีเหลืองแล้วเป็นไม้มันดี เขาเจ้าว่า
อืม
แข็งแกร่งทนทาน คันว่ามาปะไว้โดนๆนี่ ตะปูตีเข้าไปแล้วมันคดโลดแหละเขาว่า
ตะปูนะคุณ
แม่น
ตัวจะเบิ่งไหมโอ้อันนี้ฮานค่ะ
แม่นซะบ่
เออนี่
ข้อยมาแต่กี้ยังบ่ทันมีเดะร้านนี้
มีอย่างเนี่ยถ่ายคลิปนี่
โอ้มีคนน้ำปั่น
กินน้ำปั้นบ่
อืม โอ้ยคนมาสิเบ็ดเลย
บ่มี โอ้ขอมายางลิ้นนะขอกันเนาะ เอาไปให้ไปสวนมา
อุ้ย
พูดนะเจอ
นี่อยู่ลุมเลย
ต้องไปฟังนั่นตัวเห็นบ่
ฮะ
ฟังนั่นพุ่น
อืมคนมานั่งเล่นไหลเด้เนาะ
อืม
เดี๋ยวเขาจะมาซิดเบ็ดว่ะ รถคือไปอยู่พุ่นหลายแหละ
เขาจะมาแคมปิ้งดิ
โอ้รถหลายอยู่ได้อู ไปลองไปเบิ่งก่อน ว่าเขามาลิ้นหรือเขามาซิดเบ็ด คนหลายว่ะมื้อนี้ เออมื้อนี้ก่อนมันน่ะมื้อนี้มันเป็นมื้อพักแหน่ บ่แม่นในมื้อนี้วันจันทร์เนาะ
บ่แต่ส่วนหลายเขาจะมาพักโรงเรียนดิถ้าเป็นพวกนะ
ไม่ได้จับเอาปวดแขน
โอ้ย อืม เขาจะมาแคมปิ้งดิตัว โอ้เขาจะก็มาเซอร์เวย์ซิดเบ็ดคือเจ้าที่นี่
โอ้เดี๋ยวคนมาไปหลาย ผมคิดว่าคนมาหลายปานนี้
อืม
เออสิมานั่งซิวๆอยู่มื้อนี้
โคตรงามเลยทุกคนทำไม
นี่เราขี่รถต้องไปลุม
บางคนก็มาเบิ่งงัว
เอาหมอส้นมานะ หมอส้นมันย่างลิ้น
อืมโอ้มาควงแห
เอาเงินมันสึ่งกันเตี้ยน เดี๋ยวนี้เราเลิกแค่เลิกว่าเป็นตู้บักใหญ่เลย คิดถึงคนรัก
บัดน้ำมันมันท่วมวันนี้บ่ท่วมวันนี้เนาะ
ท่วม
พอเทิงนี้ได้
อืมท่วมหมดเลย
โอ้ ว่าแท้
แท้ที่ตัวจังยัง พอยามมันท่วมถึงหมดนี่ก็สิเป็นบ่ได้
แสดงว่ามองนั่นกระท่วมเลยบ่เฮาที่เฮาเห็นตัวควายตัวงัว
เจ้าบ่เห็นเจ้าบ่จื้อเสือบ่บ้านน่ะนะทางเทิงนั่นเสาไฟฟ้าเขาสูงปานใดมันยังท่วม
เนาะ
ส่ำนี้มันสิเหลือหยัง
โอ้ยอย่าไปไกลดอกไปไกลเด้
อยากเบิ่งผมว่าแน่นี่เขาได้บ่
เบิ่งก็เบิ่งแต่ว่าลงไปเบิ่งเอาไปอยู่จอดอยู่พุ่นไปลงมาเบิ่งเอา
อ๋อบ่อ๋อลงดอกนี่มันตื่น
เออเออเออ
นี่ จอดรถปุ๊บให้ปั๊บ
อืมอืมอืม
ได้อยู่บ่วะ หารุ่นอยู่นี่
อืมอุ้ยได้อยู่บ่เนาะ งามขนาดเอาวิวเนาะ
อืม
อ้าวขาที่เฮ้ย แห่ขาตัวที่เฮ้ย
ย่านนะว่านแหนี่นะบ่ได้ข้อยบ่ฮู้บ่อนละแม่นบ่เป็นตาว่าน มันสิคา พุ่นน่ะเขาเจ้าเอาฮอดกระติกน้ำพุ่นน่ะมานะ
น่าจะได้อยู่หรอมั้ง
เขาเจ้าหาก็มาอันนี้ มุดเบิ่งฮิปโปน่ะมันอยู่นำมัน
<laughs> ฮิปโปโตเซมัสพุ่นเขาเจ้าแกะป่าอยู่พุ่นเต็มนะพุ่นมองนั่นดูได้
ว่าว่านแหหลายเนาะช่วงนี้เนาะข้อยว่าข้อยน่าจะซื้อแหจักด่างบ่
อืม
แต่ว่าสมควรบ่
สูงละ
ไผก็มาหว่านแหหมดช่วงนี้
ช่วงนี้มัน
น้ำมันยังตื้นอยู่แล้วปลามันขึ้นละ
เขาก็เลยว่าเราสิวะ
แม่น น้ำมันยังตื้นอยู่เด้แม่เสี่ยวเบิ่ง ทุกคนเบิ่งตัวฮิปโป ฮิปโปมีเขา เห็นแต่หูแดงๆอ่องตอง เอ้ย บรรยากาศดีอยู่เดะ ช่วงนี้มีแต่คนมาหว่านแหบ่ได้มีคนมาซิดเบ็ดเทื่อ ประมาณอีกเดือนหน้าประมาณกลางเดือนหน้านี่แหละ น้ำมันขึ้นหลายๆล่ะปลามันขึ้นมาแล้วก็ เกี่ยมเหยื่อแล้วปะนะ ที่จริงอะสิมักเหยื่อสิเฮ็ดหยังก็ควรเฮ็ดแต่เดี๋ยวนี้ล่ะ
ปรากฏนี่เขาไปเอาเราเดี๋ยวว่าจะค่อยได้หลายเหรอ
อันน่ะเขานั่นว่าเขาเจ้าไปใส่ตุ้มเอาว่าซั่น
อืม
โอ้เขาเจ้ามาเขาเจ้ามากิน มานั่งเล่น
โปเต้คุณเนาะ โอ้ป้าคนมาสิอาหารแห่บักหลาย ไปเบิ่งฟ้าเขามาได้หลายบ่
เบิ่งเขาเจ้ามาน่ะหว่านแหกันแบบ
เสย
มาเป็นคันรถหนึ่งเลยพิลึกขนาด
อืม
คนบักหลายๆมาหว่านแห แบบจุ้มออกบัดเดียวเลยนะ ก็เป็นตามาอยู่มาหลายๆคนพร้อมกัน แต่ว่าหว่านแหนี่มันต้องได้ค่อยๆยับไป แต่ว่าก็ต้องเป็นคนที่บ่รู้อีกก่อ บ่อนบ่รู้นี่ไปหว่านนี่หว่านมั่วซั่วนี่ตอเดะ เจอตอ มันก็น่าจะได้แหล้วเนาะปลาสะกางก็ได้เนาะยามนี้
อืม
เบิ่งจากอันนี้นี่ ต้องลองบ่วะ ถ้าน้ำมันใสๆมื้อหน้ามาลองมันก่อนบ่วะ นี่เขาเจ้าได้อยู่ นะ มีผู้หญิงเก็บละ วันแล้วก็เก็บวันแล้วก็เก็บโอ้ตัวแห้งกิน เอาซ้ำกินนี่ก็สบายสบายละบ่ต้องได้อิหยังหลายเนาะ
อือหือ
มามื้อนี้ได้มาย้อนออโต้สิได้นี่ บ่ได้คิดสิมาเด้นี่ โอ้ยน้ำมันก็เตือนอยู่ โอ้
โอ้พุ่นน่ะ เจ้าขี้เหือเขาจักขึ้นมา เขาเจ้าขี้เหือเลาะว่านเลยตัว
ท้ายไปนี่
เขาเจ้าขี้เหือจักเลาะว่านเลย อู้ลงไปท่ายบ่ได้ทุกคนค่ะออโต้
นั่งไปนี่ล่ะ
อืม
คันผู้ใดมีเฮือนี่หากินได้ดีเพราะว่าบ่อนที่แบบว่าคนไปบ่ได้สินะเฮ็ดเอาเฮือไปสิมันก็สิได้ดีกว่า แม่นซะบ่ขี่เฮือเลาะวาน
เออเนี่ย แต่เขาไอโซ่บ่นะ
เออแม่นอีหลีว่ะ
แม่นะเขาไอโซ่บ่
เออคักเนาะที่แหละอันน่ะคนขี่เฮือมักสิได้เปรียบทุกอย่าง
เออ
ไปแล้วก็ดับจักแล้วก็
ไอโซ่บ่ว่าคือ
จ้วง โอ้ยคักเว้ย
เวลาเขาว่านเขาต้องว่านแบบนี้หรอ
นั่นแล้วว่าแล้วนี่แหละ
เขาคือบ่ว่านอยู่กลางหรอ โอ้ไอโซ่แม่นแท้ๆแม่นบ่วะ
เอิ้นเลยไหม เบิ่งว่าสิได้ปลาบ่ ปลาปลาเต้นจอมแจมเลย นี่ได้อู้
โอ
้ ปลาโถวานบ่ได้ได้บักหลายๆพู้นน่ะปลาน่ะ
ไอโซ่ไว้ละ โอ้ได้บอกหลายๆเออ อ่า
เออค่อยสิลงรถก่อน
โอ้ไอโซ่แม่นละ
ตาคักอะลี น้ำมันตื้น สาวสิมาถามเขาจะไปละ <laughs> ปาโถซ้ำสิหากินทุกคนเลย บรรยากาศโคตรดีเลยดีแท้ดีว่ะ โอ้ วิวแฮงงามเวลาลงมารถล่ะ มันมีหลายลำนะทุกคนที่เขาจะมา มีเรือจักรนี่ซ้ำเจ็ดซ้ำสิไปโอ้บรรยากาศโคตรดีเลย <sighs> อากาศดีดี สิมานั่งซิวจักมือก่อน เอาเตาอย่างมาเฮ็ดกินคักๆอยู่นี่จักมือ เอารถจอดอยู่เนินแล้วก็ใส่ห่มรถอ๋อ คิดฮอดบรรยากาศดิ อ่าทางที่ว่านี่ละ คุณปลาติดแห่เขาจะบ่เอาเลย เพราะมันได้หลายปลาน้อยแล้วเขาจะบ่บ่เอา สามสิเอาเนาะ ป่า คนมีเฮือสิได้เปรียบกว่า แต่ต้องเฮือลำหนึ่งก็ต้องสามคนก็ทุกคน หลายกว่าสามคนก็บ่ได้แล้วเฮือมันสิหนักโพดแล้วมันก็สิไปบ่ได้เนาะ โหปลาปาดทีโด แสดงว่าปลาสกางมันมีแล้วได้นี่นะ บ้านบ่ได้บานนั่นแท้วะ โอ้ว่านแห่นี่บ่ได้บานนั่นเนาะ พี่ลึกแท้วะ เขาซิดเบ็ดบ่ทันได้วะยามนี่ ได้ละ คือบ่มีไผมาเนาะ ลุ่มใส่ ทางทางลุ่มพุ่นหวะ โอ้ เฮ้ยไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งไปเบิ่งเขาเจ้าน่าจะซิดอยู่แถวทางเรือ ไปเบิ่งก่อนเขาเจ้าซิดเป็นจิลุ่มพุ่นว่าซั่นโอ้บรรยากาศ โอ้เท่เว้ยรถก็ได้ อือ พาบอกโอมาถ่ายรูปก่อน งามงามว่ะ
อืมออโต้โอ้ย ออโต้มาท่าเรือบ่ลูก
นี่แหละเขาว่าสิมานั่งซิวๆอยู่นี่โอ้คือสิคักขนาดคันข่อยมามื้อนี้
สี่โมงค่อยว่าคันถ้าเอามาแท้เกี่ยมเครื่องไว้ทุกอย่างอะสี่โมงมานั่งกินซิวๆแล้วก็กลับ
พลาดละ นี่มาละเอารถบังแล้วนี่แหละก็นั่งอยู่ฝั่งนี้
อืมนั่งฟัง
ข่อยมีโต๊ะมีอันน่ะโต๊ะแคมปิ้งมีตั้งมีหยัง
ป้าเขาได้ปลาหลายแท้เขาย่างเบิ่งปลาเขาอยู่หันบ่
เรือละ บ่คันมาล่ะคันมีโอกาสได้มาล่ะเอาแห่มานำก็แฮ่งดี พอได้ปลามาปิ้งนิดนึง
เนาะ
อืม
ตัวเขาอยากได้ต้นผักกุ้มนี่ไปพูดไปปลูกเว้ย
โอ้ปลูกดอก รอเก็บเอาผักกุมซื่อๆ เดี๋ยวมันก็ตายแล้วผักกุมนี่ก็ได้
จะว่า เอาคุณไปปลูกอยู่เวียงโอเคบ่นี่
อืม
อยู่เวียง
วิวงามงามทุกคนงามแท้งามว่ะ
ท่าเหือทุกคน บ้านนี่แหละเป็นบ้านพ่อจ้อยอยู่แต่ก่อนนะ
นี่พ่อจอยอยู่หั่นเด้
อยู่พุ่นเหรอพ่อจ้อยอยู่
พ่อจอยอยู่พุ่น
แต่กี้มันมีแต่สิบสี่สิบห้าหลังคาเฮือนแต่ก่อนอันหมู่บ้านนี่มันสิมีโรงเรียนในตัวเป็นโรงเรียนสร้างครูที่เขาเจ้าสอนเกี่ยวกับครูนะสอนครูนะ
อืม
เขาเลยเอิ้นบ้านสร้างคู่สร้างครูเขาเอิ้นบ้านสร้างครู
สร้างคู่ได้ยังสิมาสร้างคู่อยู่
เออเขาเอิ้นบ้านสร้างครูแล้วบ้านนั้นละก็
มายืนอยู่ฝั่งนี้ไหม
เราเปลี่ยน
ให้เบิ่ง เออปากแจ้งอูเอ้ยยับมานี่นิดนึงยับมานี่นิดนึง ยับมาเอามาหาข่อยใกล้ๆ
ใส่หัวเตอ
หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสอง อีกคนหนึ่ง หนึ่งสอง คนน่ะออโต้เฮ็ดอโลย
ฮัลโหลสบายดี อยู่นี่นี่ปล่อยงัวตามอิสระทุกคน
เบิ่งแม่ทุกคนเลย ขอว่าวิวมันงามนะงามแท้งามปะ
โดยถ้าเจ้าแนะนำ
ช่วงนี้
พี พี เอฟ ซี มาเที่ยวหาเฮาจะแนะนำช่วงเหนือช่วงนี้บ่ ค่อย
ช่วงนี้นี่แหละ
เออถ้ามัน
เหมาะสม
แม่นต้องเป็นช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้นี่มันจะแบบว่ามันเข้าหน้าหน้าฝนละ มันแบบว่ามันเขียวมันงามอะนะ
ตั้งแคมปิ้งเอาตัวอุดยุงมาในนิดนึงโอ้สบายบักคัก กางเต็นท์บักมันม่วนเลยนี่
ก็อยากลง อุ้ย อุ้ย
โอ้โจเหยียบหญ้า
เอาตาเหยียบเนี่ย อุ้ย ตาเหยียบเนี่ย เอ้ย
มื้อหน้าเฮามาเนาะสามคนเฮาเนาะ
เออ แมน เจ้าจงบอกค่อยก้อนแล้วเอาเกียมมา
สามคนเฮาเอาอันน่ะเอา เอาเกียมบ่นอนออโต้นำ
อืมเกียมบ่เนาะเอาตู้เอามานำ เอามุ้งมานำ
ไปเอาไปเบิ่งพุ่นไปอ้ายนั่นว่าเขาจะซิดเบ็ดแล้วยามนี้เขาเจ้าซิดเบ็ดอยู่ลุ่มพุ่น
ไป
ไปไปเบิ่งไป
ไป โอ้สามคนพ่อลูกเขามาเที่ยวพาออโต้มาเที่ยวท่าเรือเออไปเมืองเนาะเมืองเนาะวันนี้เนาะอ่ะเด้อทุกคนเด้อสำหรับวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศบ้านท่าเรือช่วงนี้เขาเจ้ามาว่านแห่แต่ว่าอีกเดือนหน้าเดือนหนึ่งเขาเจ้า
สองพันไปเบิ่งรถบ่ไกลนั่นแหละ
<laughs> เขาเจ้าอีก อีกมื้อฮื้นเออเดือนหน้าเดือนหนึ่งเขาเจ้าน่าจะมาซิดเบ็ดคิดว่าได้
นั่นหัวข้อเด็ดๆได้อยู่
<laughs> อ่ะเดี๋ยวทุกคนเด้อสำหรับวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนถ้าเพจมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อหัวยุงบุยุงนี่บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อะไรยังเห็นเด้อ
โอ้ อยู่หนองน้อยนี่ก็มีป่าเลยนี่ จะมีป่าบ่
กะสิมีหั่นแหละ
ป้าทุกคนอันเห็นเป็นกระตอน้อยๆอันนี้แม่นต้นผักกุ้มเลยทุกคน เดี๋ยวจะน้อยในน้ำท่วมมันก็ตายอีกนี่
ไปตำใส่มันไปเคิกมาหนึ่งรถเพย้อนนี่ต่อตรงนี้ เอาแบบดีบ่เจ้าอยากเห็นดีบ่
แม่พูดมา เป็นจริงทุกคำ
บ่คำ อยากเห็นดีบ่ อยากเห็นรถดีบ่ เอาสิดีไปเบิ่ง จะได้กอดบอกว่าโต้ไว้ดีๆเด้
นี่ธรรมดาซะอีตุนลูก เอ๋ เอ๋ เออแพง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 
เอาเมื่อกี้